สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาบุกบ้านของ camper van สายลุยตัวจริงนะครับหรือที่เรารู้จักกันในนามของ Asia Camper ที่นี่ถือว่าเป็นต้นแบบของสายลุยนะครับที่เป็นคันแรกของเมืองไทยที่จัดเต็มแบบสัดส่วนของรูปแบบที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ชุดแต่งที่จัดเต็มมากๆสมรรถนะและก็ขุมพลังของตัวนี้ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Subaru EZ30 นะครับ 3,000 ซีซีซึ่งเรียกม้าได้กว่า 200 ตัวเลยทีเดียวครับ เกียร์ขับเคลื่อนเป็นแบบเกียร์ G นะครับ ขับเคลื่อนแบบ 4 wheel ที่เป็น full time นะครับ ซึ่งขุมพลังตัวนี้บอกได้เลยว่าตอบสนองความต้องการของสายลุยอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องอัดครับ
สวัสดีครับพี่อีทครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่ Asia Camper นะฮะที่วันนี้มาหาน้องอัดมาชมรถสวยๆนะครับนะหลายๆคนนะฮะที่เห็นมาในคลิปแรกๆของผมนะครับบอกว่าอยากจะให้มารีวิวรถของน้องอัดบ้างนะครับเพราะว่าที่เนี่ยมีเป็นแหล่งรถที่สวย camper van นะฮะที่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับติดต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับนะแล้ววันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะแวะเข้ามาหาน้องอัดตรงๆเลยความเป็นมาของ Asia Camper นะครับ
ครับ
ความเป็นมามันเป็นมาได้ไงครับ
จริงๆเนื่องจากรถโฟล์กเนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่
ครับ
นานแล้วครับเป็น 10 กว่าปีแล้วเริ่มแรกก็จะเป็นรถโฟล์กตู้หน้าวี
ครับ ครับ อือฮึ
ครับ คันแรกมาก็ซื้อเป็นซากมาเนี่ยแหละครับ
อือฮึ
แล้วก็มาบิ้วมาทำ
ครับ
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีตังค์ก็ทำไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับ
ก็สนุกกับการทำพอเราใช้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ดูเล่นรถโฟล์กตู้เราก็ชอบรถโฟล์กตู้
ครับ ครับ
ก็มาดูรถ T3
อือฮึ
นะครับพอดูรถ T3 ศึกษาเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ถ้าคนเล่นก็จะรู้ว่ารถ T3 พอเราเข้าไปศึกษาเนี่ยมันก็จะมีรถทั้ง synchro และขับ 2ความใฝ่ฝันเราก็อยากได้รถ
ครับ
synchro สักคันหนึ่ง
อือฮึอือฮึ
พอเราก็ได้ synchro มาเพราะว่าจริงๆรถอย่าง T3 synchro เนี่ย
ครับครับ
แล้วเป็น camper แบบ ดั้งเดิมเขาเนี่ย
ครับครับ
ถ้าผมให้นิยามเขาน่าจะเป็น King of Camper Van
อืมใช่ใช่ใช่
เป็นเหมือนรถที่แบบใครที่จะขับรถรถทริปทั่วโลก
ครับต้องใช้ตัวนี้
เมื่อก่อนเป็นตัวเลือกต้นๆเบอร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่จะเลือกแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่ใช้รถ
ใช่ ต้นๆเลยอือฮึ อือฮึ อือฮึ
camper van ถ้า camper van เนี่ย
ครับ
รถโฟล์กจะเป็นเหมือนเป็นเบอร์ต้นที่เขาจะเลือกเขาจะเป็นต้นฉบับ
ขอโทษนะฮะน้องอัดไอ้รถตัว โฟล์กตัวเนี้ย
ครับ
เคยทำเป็น camper van แบบสมบูรณ์แบบเลยไหมที่ออกมาจากโชว์รูมออกมาเลยเป็น camper van มาเลยอ่ะ
อ๋อมีจริงๆ
มีใช่ไหม
จริงๆอย่างของโฟล์กอะครับมันมีตั้งแต่รุ่น T1 แล้วครับหน้า V
อือฮึ อือฮึ
ก็มีเป็น camper แบบนอนได้มีตู้มีอะไรหมดละ
อ๋อ อืมอือฮึอือฮึ
แต่ T1 แล้วก็แตงโม T2 แล้วก็มา
ครับ
T3
ครับ
ใน T3 เนี่ย
ครับ
จริงๆมันจะเป็นรถที่เหมือนแบบก้ำกึ่ง
อือฮึ
จะเก่าก็ไม่เก่าจะใหม่สุดปัจจุบันก็ไม่ใช่แต่เป็นรถที่เหมือนใช้งานได้จริงอะครับ
อือฮึ ใช่ อืมครับครับ
เหมือนมันก็ซ่อมไม่ได้ยากมากสำหรับคนทั่วโลก
อือฮึ ครับ
เขาก็เลยเป็นรถรุ่นหนึ่งที่เอาไว้ใช้รถทริปและอีกอย่างมันคือมันเป็นขับสี่ด้วย
อืม อือฮึ อืมครับครับก็เห็นมีคนหากันเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ตอนนี้ราคามันก็ค่อนข้างเห็นบอกว่าราคามันอัพขึ้นสูงมากเลยใช่ไหม
ครับ ใช่เมื่อก่อนผมซื้อคันละ70,000
อืม
ครับแต่
เดี๋ยวนี้2 ล้านได้แล้วมั้งเนี่ยฮะตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ แต่ก็คือ camper จริงๆอ่ะ
ครับ
จากโรงงานเนี่ย
ครับ
เขาออกมาจากโรงงานแบบ
ครับ
step เนี้ยแต่มันจะเป็นพวงมาลัยซ้ายทั้งหมด
อือฮึอือฮึ
นะครับจะไม่มีพวงมาลัยขวาเลยที่เป็น camper
อืมอ๋อ
และรถ ซิงโคร พวงมาลัยขวาในประเทศไทยอ่ะ
อืม อือฮึ
มีอยู่300 คัน
อ๋อ
สำหรับทั่วโลกมี 2,000 กว่าคัน
อื
ครับ
มครับ
งั้นจริงๆรถ ขับขวาที่เป็น camper ไม่มีในโลก
ถามแบบผู้ไม่รู้เลยนะทำอะไรไปบ้างครับคันเนี้ยคันเนี้ย
ถามว่าไม่ทำอะไรดีกว่าครับ
เออเออไม่ทำอะไรไปบ้างฮะต้องถามว่าไม่ทำอะไรไปบ้าง
จริงทำไปเกือบหมดแล้วครับทำเกือบทุกส่วนเวลารถมันได้มา
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ประมาณ30 ปีแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทำกับมันก็คือทำแทบทุกอย่าง
ครับ อือฮึ
ทั้งเครื่องทั้งสีครับก็อย่างคันนี้ต้องถามว่า
เอา ครับ
ทำอะไรไปบ้างก็คงต้องถามว่าทำไม่ได้ทำอะไรไปบ้าง
ครับ <laughs>
ก็ทำเกือบทุกส่วนครับตั้งแต่เครื่องตั้งแต่สีก่อน
ครับ เครื่องเออเอาสีก่อน
ถ้าไล่ step การทำก็คือมาไล่ทำสีทำหลังคา
ครับ ครับ
camper
ครับ
แล้วก็มาทำเครื่อง
ครับ
ทำช่วงล่างทำแอร์ใหม่ทั้งระบบ
ครับ
นะครับแล้วก็มาทำภายใน
อือฮึ
เบาะหุ้มแล้วก็เก็บรายละเอียด accessory ใหม่เกือบหมดครับ
อือฮึ อืมนะฮะเครื่องตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นเครื่องอะไรฮะตัวที่ส่วนมากเขานิยมมาเปลี่ยนเป็นเครื่องอะไรกันครับ
เครื่องถ้าปัจจุบันเมื่อก่อน
ครับ
ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนเครื่องก่อน
ครับ
เครื่องเดิมของโฟล์กอ่ะมันก็ดีนะครับแต่มันเป็นยุคแรกๆที่เขาเปลี่ยนมาเป็นเครื่องน้ำมันทำให้เทคโนโลยีตอนนั้นสำหรับที่เรามองว่ามันน่าจะยังไม่ดีพอ
ครับ อือฮึ ครับ
และอายุอานามมันก็30 ปีละ
อือฮึอือฮึ
ส่วนใหญ่เราก็จะเปลี่ยนเครื่องกัน
ครับ
และคนทั่วโลกก็มักจะเปลี่ยนเครื่องกันเหมือนกัน
อืม
และเครื่องที่จะเปลี่ยนเนี่ย
ครับ
ก็เลือกจะเป็นของ Subaru
อือฮึซูบารุ
Subaru ที่จะใช้ก็จะเป็น Subaru ที่มันเป็นถามว่าทำไมต้องใช้ Subaru จากที่ผมได้หลังคามานะครับเราก็เลยอยากทำให้อยากทำรถตัวเอง
ครับ ครับผม
พอเราทำตัวเองแล้วคุยกับช่างทำได้ไหม
ครับ
เผื่อจะได้ให้เพื่อนๆได้ใช้ด้วยกัน
ครับ
ก็เลยให้ช่างทำขึ้นมา
อือฮึ
นะครับ
อือฮึ
พอทำขึ้นมาก็ของเพื่อนเราก็เลยบอกอ่ะเฮ้ยเอาของไปเอาไปทำเอาเอง
อืม
ขึ้นมาแล้วกันปรากฏว่าเพื่อนโทรหาผมเกือบทุกวันเลยครับ
ครับ ครับ
เกือบทุกวันเลยคือเฮ้ยไอ้นี่ใส่ยังไงเฮ้ยไอ้นี่ทำยังไงเฮ้ยไอ้นี่ยังไง
ครับ ครับ
ผมก็เลยคิดว่าจริงๆไม่ได้ละถ้าอย่างนั้นผมไม่ได้ทำงานผมเลย
อืม <laughs>
ก็เลยต้อง ต้องรับมาเลยอ่ะคือบอกเฮ้ยถ้างั้นเอามาเดี๋ยวทำให้จัดการให้
อ๋อ อ่าฮะอ่า
เราก็ไปคุยกับช่างไปอะไรจนเรารู้ว่าโอเคต้องทำอะไรยังไง
ครับ ครับ อือฮึ
ก็เลยจนก็ทำมาเรื่อยๆแหละครับก็คุยกับช่างตัดให้
อืม ครับ
พอทำไปทำมา ทำเสร็จ
ครับ
อ้าวแล้วสีเขาทำยังไง
ครับ
อ่ะก็ต้องทำสีให้
อ๋อรับทำให้เขาหมดทุกอย่างเลย
กลายเป็นว่าเหมือน
เขาชอบเขากำลังชอบกันคราวนี้
ก็เหมือนแบบต้องทำให้เพราะว่า
อ่า
ทำไม่รู้อย่างพี่อีทมาอย่างเงี้ยพี่อีทไม่เคยแล้วจะไปทำสีที่ไหนอะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอีกปีนึงกว่าจะได้ขับ
อ่าฮะ
ก็บอกเอามางั้นทำให้
อ่าฮะ
จนจากไม่มีอู่จนต้องทำอู่ตัวเอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาทำเลยนะ
โอ้เรามีอู่สีเองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้ยดีมากเลย
มีเคาะปะผุเองทำสีเองทำภายในเอง
อืม อือฮึ
ครับแล้วก็มีทีมงานดีๆอีกหลายคนที่ช่วยกันสรรสร้างงานขึ้นมาครับ
ครับ อ๋อหลังคาพวกนี้เราก็ทำเองหมดเลยใช่ไหมฮะ
ทำในประเทศไทยหมดแล้วครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยอ่ะ
ครับ ก็เลยเป็นที่มานั่นแหละครับถึงวันนี้
นะฮะ เบ็ดเสร็จเลยว่าแล้วทำไมชื่อเสียงอัดถึงดังกระฉ่อนคนรู้จักกันหมดถ้าในส่วนของ camper อะ
<laughs> ครับ ครับ
เป็นใครที่อยู่ใน camper van เนี่ย
ครับ
ส่วนมากจะต้องรู้จักนะฮะแต่เขาจะมีโอกาสได้ co กันหรือเปล่าเท่านั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับครับ
นะฮะแต่ถ้าเกิดรู้จักเนี่ยต้องรู้จักแน่นอนนะฮะ
โอ้ครับขอบคุณครับ
อัดนนทบุรีนะครับเอเชียแคมเปอร์นี่ต้องรู้จักกัน
ครับ ครับ
ต้นๆของประเทศไทย
ครับ
นะครับ นะฮะของเราภายในนี่เรามีอะไรบ้างฮะ
ก็ จริงๆ concept ของการทำรถ camper
ครับ
ผมก็พยายามออกแบบมาหลายแบบพอระดับหนึ่งนะครับแต่ผมก็จะยึดหลัก
ครับ ครับ
ดั้งเดิมที่เขาออกแบบมาก็คือของเวสเฟเรีย
ครับ ครับ
เนี่ยที่เขาออกมาแล้วเขาก็ได้รับความนิยมเนี่ยจากทั่วโลกผมก็รู้สึกว่าเราก็รักอ่ะเราก็ชอบ
ครับ ครับ อ่าฮะ
เราได้ตัวจริงมาเรามีโอกาสได้ตัวจริงมาเรามาถอดเรามาแกะดู
ครับ
เพราะจริงๆแล้วมันอะไรยังไง
ครับ
ยิ่งพอมาแกะเราก็ยิ่งรู้สึกว่า ในรายละเอียดที่เขาทำขึ้นมาผมมันดีจริงๆมันดีมากคือเขาคิดทุกเม็ดจริงๆงั้นเราก็มาทำครับเราก็ทำรูปแบบตู้เนี่ยใกล้เคียงคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับอือฮึอือฮึ
แล้วก็พอเรามาทำแล้วเราก็มาออกแบบเองบ้างอยากจัดเป็นโซนบ้าง
ครับ ครับ อืม
ผมก็อยากจะ บอกกับคนที่จะทำ camper อยู่อย่างว่า
ครับครับ
ในความคิดส่วนตัวมองว่าเวลาเราทำรถ
ครับผม
camper van นะครับรถเรามันเล็ก
ครับ ครับ
จริงๆเราอย่าไปแบ่งสัดส่วน
อือฮึ
อย่าไปส่วนนี้เป็นห้องน้ำ
อ่าฮะ
ส่วนนี้เป็นห้องครัวส่วนนี้เป็นที่นอน
ครับ
เราทำให้พื้นที่ตรงเนี้ย
ครับ
พื้นที่เดียวเนี่ยเป็นทั้งห้องน้ำห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องข้าวห้องครัว
ครับ อืมสไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหมคือ
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ปรับทุกอย่าง
เด็ก ปรับทุกส่วน
ให้เป็น
เวลาจะให้เป็นที่นอนก็นอนได้จะเป็นที่นั่งเล่นก็นั่งเล่นได้
ที่เดียว ใช่ใช่ครับ
กินข้าวก็นั่งตรงนี้ได้อะไรได้หมดเลย
ใช่งั้นเราใช้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่เดียวเพราะไงเราสมมติเราไป
อืม
camper van เราไป4คนเราก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
งั้นเราจะกินข้าวเราก็กินตรงนี้
อือฮึ
จะล้างจานก็ล้างตรงนี้
ใช่ครับ
จะทำกับข้าวก็ทำตรงนี้
อือฮึ
จะห้องน้ำเราก็มีส้วมเคลื่อนที่
อ่าอ่าอ่าแต่ข้อดีของ
ใช้
T3 ตัวเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันเดินได้เลยนะฮะจากตรงเบาะหน้าเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มันไม่เหมือนกับรถของญี่ปุ่นนะฮะที่ตรงเนี้ยเดินไม่ได้เลยที่ปิดตรงนี้หมดเลยก็เลยทำให้
ใช่ใช่
พื้นที่ตรงนี้ดูกว้างขึ้น
ใช่ครับ
อืมฮึ
เป็นข้อดีของรถโฟล์ก
ครับ
ที่มันเป็นเขาเรียกว่า walk through
ใช่ครับ
นะครับมันก็จะเดินทะลุไปด้านหลัง สมมุติเราขับรถติดไฟแดงจะหยิบของเราก็เดินทะลุมาได้
อ่าใช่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 
อะไรอย่างเงี้ยลูกจะเดินไปหาเราก็ไปได้ครับ
ใช่ถูกต้องฮะ นี่แหละครับคือเสน่ห์ทำให้มันดูพื้นที่กว้างขึ้น นะครับ
ใช่ครับ
อือฮึ แล้วตัวตู้อะไรพวกนี้ก็ ทำขึ้นเองหมดเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นดีไซน์ใหม่จะเราเรียกกันดีไซน์แบบนี้เรียกว่า Caribbean Style
อืม
ครับ ก็ทำขึ้นมา เราก็จะใช้ไม้สักประสาน
มีอะไรมั่งฮะ
ก็ชุดแรกก็จะเป็นที่วางเตานะครับ
อ๋อที่วางเตา
แต่คือเราให้มันเป็นที่วางแหละครับ
อือฮึ เออเออเออฮะ
เราความเป็นจริงเราคงไม่ได้ใช้ในรถนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เราก็มีรู้สึกว่าให้มันมีความสวยงาม
อ่าเป็นพ็อป
แล้วไปใช้ข้างนอกได้
สวยๆใช่ครับ
ใช่ครับไปซิงค์น้ำนะครับ
ครับ
เปิดปั๊มใช้งานได้
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของลงไป มีระบบโซลาร์เซลล์
อุ้ย
นะครับ
นะฮะเป็นระบบไฟ
ก็วางข้างล่างของนี้ก็ได้ของอาจจะรกหน่อยครับ
อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับรถ camper ก็ต้องรกครับ อือฮึ
<laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบจริงๆอันนี้คือโซลาร์เซลล์
ครับ ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระบบไฟครับ
อืมมีกล่องไฟอีก
ผมก็จะไว้ตรงนี้
นะครับ ฝนยังตกอยู่นะฮะแต่ก็ตกปล่อยๆแล้วนะฮะเมื่อกี้ตกแรงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ค่อยลงแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูฝักบัวกันเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ นี่นะครับ นี่เป็นฝักบัวนะฮะที่ไว้อาบน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดจะอยู่ตรงนี้ โหเยี่ยมมากอ่ะ การออกแบบค่อนข้างที่จะดี
ก็
นะฮะ น้ำไหลไฟสว่างป๊าบ น้ำพุ่งเลย
จริงๆจริงๆหลายคนบอกว่า รถ ปั๊มน้ำของ camper มันก็จะมีของเขาอะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ย
อุ้ยแรงมากอันนี้น้ำทำไมแรงจังอ่ะ
จริงๆไม่แรงเลยครับ
นี่ไม่แรงแล้วใช่ไหม
จริงๆผมเลือกปั๊มน้ำที่เบาที่สุด
โอ้โห
ผมจะเลือกปั๊มน้ำที่เบาที่สุดเพราะว่าเราต้องการให้มันประหยัดน้ำมากที่สุด
ประหยัดน้ำใช่ครับใช่ครับ
แต่เราเลือกฝักบัวที่เขาให้ยังรู้สึกว่า มันยังพอแรงอยู่
อ๋อ อันนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ยฝักบัวหาซื้อได้ที่ไหนฮะใครอยากเลียนแบบ
Lazada มีครับ
อ๋อใน Lazada มีใช่ไหม
Lazada มีครับพวกนี้
ต้องเป็นรุ่นแบบนี้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับ
เป็นหัวเล็กอะครับ
อืมนะฮะเอา
มันจะใช้น้ำน้อย แล้วมันก็ยังได้ความรู้สึกว่าน้ำแรง
อือฮึ เออน้ำแรงน้ำแรง
ครับ
บางคนนี่ของบางคนนี่จะค่อยกว่านี้
คือ คือถ้าไม่งั้น มันจะไม่แรงครับ
ใช่ครับ
แล้วพอเราใช้แรงน้ำมันก็จะเปลือง
เออใช่ใช่
มันก็เปลืองน้ำก็หมดเร็วเราต้องไปของไปเยอะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
คืออันนึงของ camper van เนี่ยผมอยากให้อันนึงก็คือว่า เราต้องใช้ทรัพยากรประหยัดที่สุด
เออใช่
เพราะรถเราเล็ก
ใช่
การ จะคิดอุปกรณ์อะไรต่างๆให้มันมีประโยชน์สูงสุดแต่ถ้ารถใหญ่ขึ้นมันก็จะคิดง่ายขึ้น
อือฮึอือฮึอือฮึบางทีต้องเดินไป
ครับ ก็เห็นรถพี่ๆหลายคนก็คิดได้ดีคือเก็บทุกอย่างรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ดีครับ
ครับ อืมครับ ครับ อือฮึ
อย่างมุ้งอันนี้มุ้งมาแล้วครับ
ครับ อันนี้ขอเป็นวิทยาทานเลยนะฮะอันนี้ ครับมีขายที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเป็นรถยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นเนี่ยสั่งตัดได้ไหมฮะอัด
จริงๆได้ครับแล้วแต่จังหวะครับถ้างานไม่เยอะผมก็จะตัดให้เป็นชุดๆเลยครับ
อ๋อ
ก็จะมี เป็นโลโก้เป็นอะไรให้เรียบร้อย ที่เปียกระวังเปียกนะครับ
เป็นไรฮะ
อ่ะ
อ๋อแม่เหล็กดูดเหรอฮะ
หลุดครับอยู่ข้างหน้านี้ มันก็จะเข้าพอดี
เป็นแม่เหล็กใช่ไหม
ใช้แม่เหล็กครับ
โอ้ คุณผู้ชมฮะ เป็นแบบนี้เลย เรารีวิวกันท่ามกลางสายฝนนะฮะ
สายฝน
แต่ยังดีที่ผมใช้ GoPro ฮะตัวนี้เขาบอกว่า ดำน้ำได้10 เมตร
อ๋อ เนี่ยแหละครับโอ้ตกหนักเลยพี่
อือฮึ อ๋อเริ่มตกแรงมาอีกแล้วครับ
แล้วก็เก็บง่าย
อือฮึ
ๆก็มาแค่นี้แหละครับ แล้วพับ
อ๋อพับเก็บได้นะฮะ
ครับก็ถ้าอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาที่ แนปบ้านรถยนต์ก็ได้เขามีน้องคอยดูแลให้อยู่ครับ
อ๋อที่ไหนนะฮะ
แนปบ้านรถยนต์หรือเอเชียแคมเปอร์ก็ได้ครับ
แนปเอเชียแคมเปอร์แนปนะแนปม่านรถยนต์
เอเชียแคมเปอร์ หรือเอเชียแคมเปอร์ก็ได้ครับ
อือฮึโอเค เดี๋ยวพี่จะลงไว้ให้ข้างล่าง
ได้ครับ นี่เวลาแกะก็ไม่ยาก
แล้วการเก็บการอะไรก็ค่อนข้างง่ายฮะมันเป็นแป๊กแป๊ก ติดไว้เฉยๆ
ใช่ครับ
นะครับ ลองไปนะ แต่มุ้งแบบนี้มันจะขาดยากนะ
ก็ไม่มันมีความหนาอยู่ครับ แต่ถ้าเราเปิดรับลมอะครับที่ถ้าเราเปิดรับลมเนี่ย
ครับ
มันก็จะดีแต่รถอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้นก็คือว่ามันมีข้างบน
อ่าฮะ
3ด้าน
อ๋อ
เวลาเปิดลมมันจะโฟข้างบน
ใช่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 
มันก็จะให้ข้างล่างเย็นไปด้วย
ดีมากๆเลยฮะ
จริงด้านหลังก็มีครับเป็นครอบ
อ๋อ
นะครับครอบฝาท้าย
ถ้าเกิดเป็นพวกหัวจรวดหรือว่าไอตัวคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย
พวกคอมพิวเตอร์มีแบบ ไฮเอทมีแบบเวนจูรี่มีแบบหมดแล้วครับแต่ยังไม่ได้ใช้ครับ
มีแบบหมดเลยใช่ไหม
ก็สั่งเข้ามาก็ได้แต่
ราคาก็สามารถเข้ามาเช็คราคาก่อนได้นะฮะ
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่ามันมีหลายรุ่นนะครับแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นใครที่ใช้รถรุ่นไหนอยู่ก็เช็คราคาเข้ามาได้เลยนะที่แนปผ้าม่านรถยนต์
ครับแนปมารถยนต์หรือเอเชียแคมเปอร์ก็ได้ครับ
นะครับ เอเชียแคมเปอร์ก็ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ โหเยี่ยมมากๆเลย นะ
แล้วก็จะมี ม่านกั้นกลางอีกตัวหนึ่ง
อ๋ออันนี้ผ้าม่านกลาง
คือถ้าจะทำเป็นอะไรเป็นส่วนตัวก็ ง่ายครับ
คุณผู้ชมฮะ
ผ้าม่านก็ปิด ผ้าม่านก็ของที่นี่เหมือนกัน
ผ้าม่านก็ที่นี่เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะฮะเช็คราคาได้เลยนะครับนะคุณผู้ชม
ราคาก็อาจจะสูงหน่อยแต่
ครับผม
รับประกันเรื่องคุณภาพเรื่อง
อืม
ความเรียบร้อยครับ
อืม
มันจะเป็นปุ่มนี้ครับ
อ๋อ
ปุ่มสีดำ
ถ้างานค่อนข้างฝีมือนะฮะก็คืองานละเอียดเรียบร้อยนะครับ
ครับ
แต่ราคาอาจจะสูงไปนิดนึงแต่เราก็บอกได้เลยว่าคุณภาพนะใช้กันแบบยาวๆ นะครับ
ก็โต๊ะก็พับถ้าเราไม่อยากใช้ก็ เก็บพับไว้ด้านหลัง
โต๊ะก็สามารถพับเก็บได้นะครับ
ลิ้นชักก็ ถามว่าทำไมลิ้นชักต้องเป็นตัว U
ครับ
เพราะมันหลบซิงค์ครับ
อ๋อเป็นตัวยูนะลิ้นชักอ๋อเออใช่ใช่ใช่
ครับ หลบซิงค์ครับ
หลบซิงได้
เราก็จะได้ พื้นที่
อ่า
เราได้ใช้พื้นที่แต่อาจจะพิษพอดีพอดี
ครับ อืม
พวกหลักคิดพวกนี้มันเหมือนกับผมก็ได้มาจากของรถนอกแหละครับ
ครับ
เขาเวลาเราได้ดูว่าจริงเขาคิดอะไรกันมายังไง
การดัดแปลงอุปกรณ์การใช้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
นะฮะว่าดัดแปลง ให้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
ใช่ คือใช้คุ้มพื้นที่คุ้ม
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องอันหนึ่ง ได้ครับยินดีครับ
นะครับ นี่คือต้นตำรับแล้วว่าตำนานของ camper van ของประเทศไทยจริงๆนะฮะเอเชียแคมเปอร์นะครับ
ครับ
ผมได้ยินมานานมากอะฮะนะครับพอเริ่มที่จะเข้ามาในวงการก็เริ่มที่จะเข้ามาทำรถ
ครับ
นะครับเราก็เริ่มรู้จักเอเชียแคมเปอร์แล้ว เปิดมานานหรือยังครับ
จริงๆ ถ้าเอเชียแคมเปอร์เนี่ยตั้งแต่ปี1118ครับ
ครับ เท่าไหร่นะ
18
18นะอืม
ใช่ครับ ถ้าจริงๆผมเห็นพี่อีทตั้งแต่ผม ทำกลุ่ม Thailand Camper Van
อ๋อ
ทำ Facebook กลุ่มอะครับ Thailand Camper Van ตอนนั้นก็น่าจะเป็นกลุ่มแรกๆเกี่ยวกับ
ครับ ครับครับ
Camper Van แล้วก็มีไทย RV ไทย RV นี่กลุ่มแรกเลยตั้งแต่ของวงการรถ
อ่า
พวกนี้ของในประเทศแล้วผมก็ติดตามมาเรื่อยๆแล้วก็มาทำเป็นกลุ่
ใช่ใช่ครับ ครับ
มเฟซไอแฟนเพจไอแฟน Facebook กลุ่ม ใน Thailand Camper Van
อืม ครับ
แต่ตอนนี้พอดีมันก็หลายเรื่องครับก็เลยไม่ได้อัปเดตมากมายนะก็
ใช่ครับ อืม
แต่ถ้าใครผมอยากให้จริงๆตอนนี้กลุ่มเล็กๆที่มันเป็นเรื่องของการทำรถเนี่ยเยอะแล้ว
ครับครับ
แต่กลุ่ม Thailand Camper Van เนี่ยผมอยากให้เป็นจุดรวมสำหรับใครที่ทำ
ครับ
campsite
ครับ
ที่สำหรับจอดรถ
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยไปรวมในนั้นก็ได้ครับ
อ๋อ เพราะว่าตอนนี้กลุ่มหลายกลุ่มนะฮะที่มาเกี่ยวกับเรื่องนอนในรถบ้างจุดจอดรถนอนแล้วตอนนี้ล่าสุดก็คือหมู่บ้าน
จุดจอดนอนอะไรเงี้ยใช่ใช่
camper นะฮะเป็นหมู่บ้าน camper
ใช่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 
นะครับตอนนี้กำลังโตนะฮะกำลังโตเพื่อนสมาชิกก็เริ่มโตขึ้นนะฮะคนเข้ามาเยอะนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ สุดท้ายของท้ายสุดเลยก็แล้วกันนะฮะวันนี้มาแบบ
ครับ เปียก
เปียกๆนะฮะแบบฝนตกนะครับ มารีวิวกันแบบฝนตกตลอดนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่านะครับ มองไปทางฝนยังตกอยู่นะฮะแต่เราก็ยังคุยกับน้องอัดอยู่นะฮะ
เนี่ยมีอันนิ่งเลยทำให้เรายังยืนได้ครับ
นะฮะ นี่ผมอยู่ในอาวนิ่งนะฮะ โหเยี่ยมเลย ฝากถึงเพื่อนๆนะครับในชาว
ครับ
camper หน่อยนิดนึงนะครับ ฝากเป็นวิทยาทานให้กับเขาหน่อย
ครับ
คนที่อยากจะทำรถบ้าน
ครับก็จริงๆทำรถบ้านก็ไม่ได้ยากหรอกครับ
ครับผม
รถก็หนึ่งคันเราอยากทำอะไรกับภายในตามสไตล์เราจัดการได้เลยครับแต่อยาก
ครับ
อย่างของผมมันก็จะเป็นอันนึงที่เหมือนการแต่งรถ
ครับ
บางทีไม่ต้องแต่งขนาดนี้หรอกครับ
ครับ
ถึงจะมีรถบ้านได้แต่แบบ basic เราอยากมีรถตู้สักคันมีที่นอนแค่นั้นก็ถือว่าเป็นรถบ้านได้แล้วครับ
ครับ
แล้วเราก็จะเที่ยวได้อย่างมีความสุข
ให้ลองไปทำรถแล้วลองไปนอนดูก่อนเนาะ
ไม่ต้องนั่นมาก ใช่เราชอบไหมใช่ครับ
นะครับ แล้วเราขาดเหลืออะไรนะฮะว่าเราจะต้องเติมอะไรลงไปบ้างความที่เราชอบแต่ละคันจะไม่เหมือนกันเพราะมันเป็นงาน DIY
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ เป็นงาน DIY ที่เราอยากให้ยังไงเราก็ปรับเปลี่ยน
ครับผม
นะครับแต่มันมีอันนึงคือว่า ถ้าเราทำไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่เราถ้าครอบครัวจุดหนึ่งที่เวลาผมทำเนี่ยทำรถให้ลูกค้าด้วยจุดหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือว่า
ครับ ครับ
รถคันนี้
ครับ
ถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมของครอบครัว
ครับ
คือเขาเอารถคันนี้ไปเที่ยว
ครับ ครับ
ผมดีใจเวลาลูกๆที่เขายิ้มเขาภรรยาเขาชอบรถคันนี้
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
อันนี้เป็นจุดที่
ครับครับ
ผมชื่นชอบที่สุดครับ
คนที่อยู่เบื้องหลังก็จะชื่นชมจะชอบนะฮะมีความสุขอ่ะพูดง่ายๆมีความสุขที่เห็นลูกค้ามีความสุขด้วย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถ้างั้นก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ
ครับผม
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะดูนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับวันนี้ฝนตกนะฮะก็
ครับ
ลาคุณผู้ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ